งั้นสัญญากับคุณแม่ทางฝั่งพี่ชมว่าไงบ้างไหมคะว่าจะดูแลลูกสาว
อ๋อก็พูดอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับเวลามีโอกาสเจอกันเลยครับแล้วผมว่าหมามีก็ทราบดีครับ
ถามคนที่ถามนิดนึงค่ะ หลายคนมองสินสอดที่ได้มามันสะพรึงมาก
เจ้าสาว108 ล้าน เป็นเจ้าสาว108 ล้าน
นี่คือเป็นเลขมงคลเลขถือเคสไหมครับผม108
ก็ใช่ครับเป็นครับผม
ถามเรื่องชุดพี่ชมด้วยทุกคนอิจฉาในชุดว่าสวยมาก อธิบายนิดนึงว่ามีกี่ชุดในวันนี้
ก็เดี๋ยวตอนยืน reception ก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว after party ก็เป็นชุดเบาๆขึ้นตัวง่ายๆละ reception อาจจะเคลื่อนไหวยากนิดนึง
อย่างวันนั้นหลังจากเสร็จงานนั้นคนก็จะกล่าวขวัญว่าโอ้โหเป็นงานแต่งแห่งปีเป็นงานค้าเป็นงานนี้โดยส่วนตัวเราได้มีกระแสรู้สึกอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ถอดรหัส
ถอดรหัสงานแต่งชมพู่
คืออะไร
ก็เขาพาดหัวข่าว
ทองมั่นอะไรอย่างนี้ด้วย
ได้ยินกระแสพวกนี้มาเยอะไหมหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออย่างชมอย่างเงี้ยคนก็จะ ชมก็จะได้แค่ feedback จากคนที่อยู่ในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ถือว่าเอองานดีงานแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะนั้นค่ะ ก็ยกเครดิตให้คุณน็อตเพราะว่าชมไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงๆแล้วพี่น็อตตั้งใจจะทุ่มให้กับงานแต่งของเรามากขนาดนี้ไหมคะ
ร่วมกันหลังจากนี้อะไรเงี้ยครับ
คงไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะเพราะว่าเราคุยกันมาตั้งนานแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เราเข้าใจกันแล้วก็คุยกันมานาน ครับผมวันนี้เป็นผมว่าไอ เรื่องของคำมั่นสัญญา หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำผมว่าเราทราบดีก่อนที่เราจะตกลงแต่งงานกันนะครับ วันนี้ผมว่าเป็นเรื่องของความเฉลิมฉลอง แล้วก็ความสุขที่เราต้องการจะแชร์กับเพื่อนที่เรารู้จักแล้วก็เพื่อนที่เราสนิทมากกว่ากับครอบครัวเราครับ
หลังจากนี้ไปฮันนีมูนที่ไหนคะ
ตอนนี้คือเอาวัน
คิวแน่นมาก เดี๋ยวคือจริงๆ หลายเรื่องเนี่ยพักไว้ก่อนเพราะว่า ยัง plan อะไรไม่ได้เลยครับแล้วชมเองก็ต้องไปคานส์หลังจากวันนี้อาทิตย์หน้าก็ไปใช่ไหม ก็คิดว่ายัง plan อะไรไม่ได้
จริงๆแล้วมีสถานที่ในใจไหมครับว่าอยากไปที่ไหนหรือว่าไงบ้าง
ตอนเด็กๆเคยมีนะครับสมัยก่อนเวลาไปทำงานแล้วเจอเมืองที่มันดูโรแมนติกแต่ว่ายังไม่เคยบอกชม ก็เดี๋ยวไว้เป็นเซอร์ไพรส์สักกันเลย
อาจจะเป็นเมืองนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเมืองนี้ก็ได้พี่
อาจจะเป็นเมืองนี้ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
เรื่องของการมีทายาท
ด้วยเดี๋ยวต้องไปขอวีซ่า
แล้วเรื่องการมีทายาทล่ะครับ วางแผนไว้ยังไงบ้าง
เห็นคุณแม่พี่ชมบอกว่าอยากให้มีแล้ว
ก็ จริง ๆ ปีนี้ชมก็ยังมีงานที่ต้องสะสางอยู่นะคะก็ถ้าภายในปีนี้อาจจะยัง ไม่ใช่แต่เดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกที
พี่น็อตไหวไหมคะ รอได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
รอได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากรอแต่โอเคเขามี commitment อยู่ต้องตามใจ
พี่น็อต
ก็ ของชมต้องบอกว่าชมกับ คุณน็อตนี่คือยังไงอะเราชมเริ่มต้นจาก คือยอมรับว่าเริ่มต้นจากการที่เราแบบว่า ก็สกรีนเขาก่อนอะไรเงี้ยพยายามติ๊กดูซิว่า คุณสมบัติครบไหม <laughs> อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอคบกันไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยชมว่าเราก็ผ่านช่วงของการที่แบบว่าก็ทำความเข้าใจกัน แล้วก็มันมีทั้งสิ่งที่เรายอมลดแล้วก็สิ่งที่เขายอมลดอะไรเงี้ยชมว่าตรงเนี้ยมันเป็นการแบบว่าซื้อใจกันแต่ว่าชมว่า สำคัญที่สุดก็คือว่าชมว่าเขา เอาสิ่งที่ดีที่สุดของชมออกมา แล้วก็ เหมือนกับว่าเรา ก้าวไปได้ไกลอีกอะ โดยที่ มีเขาอยู่ข้างๆ
พี่น็อตต้องพูดแล้วล่ะครับไม่ต้องพูดคืนนี้ ต้องพูดแล้วตอนนี้แล้วล่ะครับ
ผมที่บอกว่าจริงๆผมตอบก่อนก็คือจริง ๆ ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ จริงๆผมอยากจะพูดคืนนี้นะ เพราะว่าผมรู้ว่า
พูดครึ่งนึงก็ได้
พูดครึ่งหนึ่งแล้วกัน ก็คือจริง ๆ ก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าการที่มีชมเนี่ยทำให้ เหมือนกับอะไรเลย